เฉลยข้อสอบ PAT 2 part ฟิสิกส์นะครับเป็นข้อสอบ ที่สอบไปเมื่อเดือนมีนาปี 55 นะครับข้อที่ 58 สมชายพบว่าวัตถุหนึ่งกำลังเคลื่อนที่ไปทางขวาข้อใดเป็นข้อสรุปที่ถูกต้อง นะครับ โอเคมาดูทีละตัวเลือกนะครับมาวิเคราะห์กันทีละตัวเลือก การที่วัตถุเคลื่อนที่ไปทางขวาแสดงว่าต้องถูกแรง ลัพธ์กระทำไปในทิศทางขวาใช่หรือไม่ นะครับใช่หรือไม่ คำตอบข้อนี้ก็คือ ไม่ใช่นะครับไม่เสมอไปนะครับ แรงลัพธ์นะครับแรงลัพธ์กับทิศทางของการเคลื่อนที่เนี่ยมันอาจจะสวนทางกันก็ได้นะครับเช่นวัตถุเคลื่อนที่ไปทางขวานะครับเช่น วัตถุเคลื่อนที่ไปทางขวาแต่มีแรงเสียดทาน กระทำไปทางซ้ายอย่างเงี้ยนะครับวัตถุก็ยังคงเคลื่อนที่ไปทางขวาเหมือนเดิม ในขณะที่แรงเสียดทานเนี่ยมีทิศตรงกันข้ามกันนะครับวัตถุก็คงเคลื่อนที่ไปแต่มันอาจจะเคลื่อนที่ช้าลงแค่นั้นแหละ นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นว่าวัตถุที่เคลื่อนที่ไปทางขวาเนี่ยจะต้องมีแรงลัพธ์กระทำไปทางขวาเสมอไปนะครับข้อนี้ก็เลยผิด ทีนี้ ถ้าเกิดว่า ตัวเลือกที่2บอกว่าถูกกระทำด้วยแรงที่มีทิศไปทางขวานะครับแรงกระทำอันนี้ก็ยิ่งแล้วใหญ่ผิดแน่ๆ นะครับเพราะว่า ถูกแรงกระทำในที่นี้เนี่ยเขาจงใจที่ไม่ใช้คำว่าแรงลัพธ์ก็แสดงว่า วัตถุเนี่ยมันอาจจะมีแรงอยู่หลายแรงนะครับมีแรงหลายแรง นะครับ แล้วมีในหนึ่งในหลายแรงนั้นเนี่ยมีแรงหนึ่งที่กระทำไปทิศขวาส่งผลให้วัตถุ มี เคลื่อนที่ไปทางขวามือใช่หรือไม่นะครับอันนี้ก็ ไม่ใช่แน่ๆนะครับ ซึ่ง วัตถุที่กระทำกันหลายแรงอย่างเงี้ยอาจจะมีแรงหนึ่งกระทำไปทิศขวามือจริงนะครับแต่ว่าแรงทั้งหมดเนี่ยเมื่อรวมกันแล้วมันอาจจะหักล้างกันเป็นศูนย์แล้ววัตถุอาจจะอยู่นิ่งๆอยู่ก็ได้หรือว่าวัตถุเคลื่อนที่ไปทิศใดทิศหนึ่งด้วยอัตราเร็วคงที่ก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ผิดนะครับข้อนี้ก็ผิด ไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็นว่าแรงมีแรงกระทำไปทิศขวาแล้ววัตถุจะต้องเคลื่อนที่ไปทางขวา ข้อที่3บอกว่าถูกแรงกระทำมากกว่า1แรงนะครับถูกแรงกระทำมากกว่า1แรง ข้อนี้ก็ยังอยู่ในคอนเซปต์เดียวกันนะครับก็คือ การถูกแรงกระทำมากกว่า1แรงเนี่ยก็ไม่มีเงื่อนไขให้ไม่ได้เป็นเงื่อนไขให้วัตถุเคลื่อนที่ไปทางขวา นะครับก็เหตุผลเดียวกับ ข้อ2นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ผิดเช่นกัน นะครับเพราะฉะนั้นคำตอบที่น่าจะ ใกล้เคียงความจริงมากที่สุดก็คือ ขณะนี้เรามีข้อมูลไม่เพียงพอในการที่จะสรุปนะครับการที่จะสรุป concept ใหญ่อันหนึ่งที่เราจะต้องจำไว้ก็คือว่า ไม่จำเป็นนะครับไม่ จำเป็น ว่า วัตถุ จะ ต้อง เคลื่อนที่ ใน ทิศเดียว กับแรง ที่กระทำ ไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็น เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ4นะครับ